เมื่อวานมาลงทะเบียนรับเงินดิจิตอลครอบครัวเดียวสี่คนเลยครับ พ่อแม่ลูกชายแล้วก็ลูกสะใภ้แต่ประกาศไปแล้วนะครับว่าต่อไปไม่รับอีกแล้วครับ ไม่รับลงทะเบียน วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการเข้าชม Facebook โดยใช้คอมพิวเตอร์นะครับ เมื่อสมัยก่อนในเว็บ X เว็บอะไรต่างๆเนี่ยใน Facebook ก็มันไม่มีหรอกอย่างเงี้ยต้องใช้เข้าไปเว็บใต้ดินนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันมันเข้ามาอยู่ใน Facebook หมดแล้วนะครับ เวลาเข้าไปดูก็มีสติมากๆ แล้วก็อย่าแชร์นะ ถ้าดูไปแล้วแชร์ไปแล้วก็จบเลยนะครับ เตรียมเข้าคุกได้เลยนะครับ เพราะว่ากฎหมายไทยเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดาหรอกแต่บอกทางให้ไปดูเนี่ยไม่เป็นไรนะครับก็ไปเลือกดูกันเอา เอาเข้า Facebook เลยครับ Facebook ของผมหน้าตาเป็นอย่างนี้ เป็นรูปปลาเนี่ยนะครับ อันนี้ได้ The Best ของประเทศไทยนะเมื่อปีสองหนึ่งหรือไงเนี่ยจำไม่ได้แหละ ได้เงินมารวมๆสองหมื่น เวลาผมจะดูเนี่ยผมไม่ค่อยเข้าไปดูในเนื้อหาเท่าไหร่หรอกนะครับ ผมจะไปดูที่วิดีโอ คือจะคลิกที่ตัวนี้เนี่ยรูปวิดีโอเนี่ยที่เมาส์ชี้อยู่เนี่ยนะครับ ผมก็จะคลิกดูอันนี้ เสร็จแล้วถ้าดูอันนี้ยังไม่สะใจเนี่ยไปดูที่เรียนเนี่ยนะครับทางซ้ายมือเนี่ยเป็นคล้ายๆ TikTok เป็นคล้ายๆพวกวิดีโอสั้นนะ
จะไม่มีใครโอดครวญเรื่องค่าไฟฟ้า ค่าน้ำมัน และค่าแก๊สอีกต่อไป
อ่ะเป็นไงมันไหมล่ะ
จะไม่มีใครโอดครวญเรื่องค่าไฟฟ้า ค่าน้ำมัน และค่าแก๊สอีกต่อไป
อ้าวแค่นี้ก่อนนะ เวลาเธอจะดูเธอก็กดเนี่ย
จะไม่มีใครโอดครวญ
นะครับ
เรื่อง
มันมีหมดแหละครับ แต่ส่วนใหญ่ที่โดนด่านี่มักจะเป็นพวกสีแดง สีส้ม ส่วนสีน้ำเงินกับสีเขียวไม่ค่อยมี อย่าแชร์นะนะครับ เพราะถ้าแชร์แล้วก็กฎหมายไทยนะมันไม่ธรรมดานะครับ มันเอื้ออำนวยให้เราถูกฟ้องนะครับ เดี๋ยวจะไปติดคุกกันตอนแก่เข้าครับ ขอให้มีความสุขทุกคนนะครับ สวัสดีครับ